ในวันนี้ การทำบุญ จะเห็นบุญได้ในใจเรา ต้องมีความเชื่อมั่น เชื่อมั่นให้เต็มร้อย ว่าเราทำบุญเนี่ย ได้บุญ และบุญก็จะช่วย ให้เราเป็นคนมีบุญวาสนาเพิ่มขึ้น ต้องเชื่อให้เต็มร้อยอย่างนี้ เชื่อแล้วเวลาเราจะทำ ใจเราต้องมี คุณสมบัติ อีกสามประการ หนึ่ง ตั้งใจ พวกเรามีมาเกินร้อยความตั้งใจทำบุญในวันนี้ ที่เป็นแฟนคลับของกันนภัสตาอะไรนะนภัส กันเดอะสตาร์เนี่ยนะ หัวใจเกินร้อย ใช่ไหมเราตั้งใจว่าจะมากันมากันจากต่างที่ต่างทางไกลๆด้วยไม่ใช่ไกลนะ ถ้าไม่เกินร้อยมาไม่ได้ ใช่ไหม นี่เป็นความตั้งใจ เมื่อตั้งใจแล้วมาแล้ว มาทำบุญกัน ตอนทำนี่เราก็เต็มใจ เต็มใจใช่ไหม เต็มใจ สองอย่างแล้วนะ ตั้งใจ เต็มใจ และประการสุดท้าย ต้องปลื้มใจ วันนี้เราได้ทำบุญอะไรกับพระกันบ้าง เราได้ทำบุญอะไรกับที่นี่บ้าง จะมากจะน้อยไม่สำคัญ สำคัญว่าเราตั้งใจเต็มใจ แล้วก็ปลื้มใจ ปลื้มใจกันทุกคนไหม ถ้ายังไม่ปลื้มเติมได้นะที่วัดเรานะ เอามาเพิ่มให้ปลื้มใจนะ เพราะความปลื้มใจเนี่ยมันเหมือนกับฝน เราปลูกต้นไม้ บุญที่เราทำเนี่ยเหมือนเราปลูกต้นไม้ เราปลูกเสร็จแล้วมีฝนตกลงมาให้ความชุ่มชื้นในต้นไม้มันงามไหม มันจะงามไหม เออ นั่นแหละมันจะงามขึ้นในใจเราเองนะ ถ้าเราไม่ปลื้มเหมือนกับว่ามันไม่มีฝนตก เราปลูกต้นไม้แล้วมันอยู่กับความแล้งกับความแห้ง ต้นไม้เราจะรอดไหม
ไม่รอด
ไม่รอดหรอก จำไว้นะพวกเรานะ เออ วันนี้มาทำบุญกับหลวงพี่ กันเนี่ย เออ ได้คติเรื่องทำบุญไป เชื่อมั่น ตั้งใจ เต็มใจ แล้วก็ปลื้มใจ แต่ไม่เทศนานหรอกแค่นี้นะ ก็อนุโมทนา เดี๋ยวพระกันท่านจะเทศต่อ เสียงทอสู้หลวงพี่กันไม่ได้ เราก็ อำนวยพรให้ ทุกคนที่ตั้งใจมาทำบุญในวันนี้ ประสบแต่สิ่งดีๆตลอดไปนะ ผลบุญวันนี้กล่าวอธิษฐานจิตนะตามนี้นะก่อน ผลบุญวันนี้ อยากได้อยากมี อะไรอะไร สิ่งนั้นจงมี ทันทีทันใด สุขกายสุขใจ ทุกคนทุกคน จำได้ไหม ทำบุญวันนี้ ถวายแก้ว ทำบุญวันนี้
ทำบุญวันนี้
อยากได้อยากมี
อยากได้อยากมี
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สิ่งนั้นจงมี
สิ่งนั้นจงมี
ทันทีทันใด
ทันทีทันใด
สุขกายสุขใจ
สุขกายสุขใจ
ทุกคนทุกคน
ทุกคนทุกคน
สาธุ
สาธุ
เฟิร์นมีอยู่แล้ว